สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับอ้ายชัดวัยรุ่นทำกิน ชาแนล เช่นเคยครับผมพ้อกันกับบรรยากาศยามแลงๆครับผม กลับมาจากขายขวดพาพ่อไปหาหมอแล้วก็เอายาเพิ่งจะกลับมาฮอดหว่างบ่ายสามก็ไปตลาดครับผมซื้อกับข้าวมากิน <laughs> ซื้อองุ่นแหน่ซื้อหมูมาลาบครับผมเดี๋ยวกินลาบหมูแซ่บๆมื้อนี้ให้มันมีเหื่อมีแรงครับผม มานั่งเอาบรรยากาศคอกไก่ <laughs> ทางหลังบ้านก็สิเป็นสวนครับ มีบักนาวมีหยัง ยูคาก็ตัดเอาแต่ต้นใหญ่ ตัดเอาแต่ต้นใหญ่ๆไปขายก็เหลือแต่ต้นน้อยๆมาแสงแดดมันเข้าถึงหญ้าก็เริ่มเกิด ที่แม่เพิ่นก็สางเฮ็ดความสะอาดแล้ว แปลนมันจักหน่อยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังครับแวะมาทักทายส่งกำลังใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมมื้อนี้ก็เลยเคิกเบิดมื้อครับ มื้ออื่นพู้นล่ะจั่งสิไปหาซื้อของเก่าครับผม ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจบ่ค่อยดีคนหาซื้อของเก่าก็หลายครับบ้านได้บ้านบ่ได้คือว่าล่ะครับก็แบ่งแบ่งกันไปเนาะครับผม <coughs> สบจังหวะกับช่วงนี้ก็ฤดูฝนก็เบาๆแหน่ก็พอได้หาของเต็มมือครับผม โอ้ย ไปตลาดนัดว่าหั้นคนก็หลายหลาย เศรษฐกิจบ่ดี แต่ว่าคนเรื่องกินเรื่องใหญ่ครับพี่น้อง คนมาซื้อของหลายหลายซื้อของอยู่ตลาดนัด ยากแต่ตื่นขึ้นก็กินโลดครับผม บ่มีเงินก็ไปหาจนกว่าสิได้เงินมาหาซื้อกับข้าวกินพู้นล่ะ เมื่อยก็ต้องทนเอาคือว่าล่ะ เงินมันหายากใช้ง่ายใช้ง่ายหยังใช้ญ้อนกินบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ว่าสิให้ลูกให้หลานให้นั่นให้นี่ เบิดไปแล้วแต่ละมื้อแต่ละวันถึงเดือนมาค่าน้ำค่าไฟก็แบบนี้ล่ะครับ ชีวิตการเป็นอยู่ของแต่ละคนก็บ่เหมือนกัน คนรวยก็รวยไป คนทุกข์ก็ทุกข์จนบ่มีหยัง คนมีพอจะกินก็กินไป หากินเช้ากินค่ำไป พอมีเงินใช้นงใช้หนี้ก็ว่าไปสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังครับผม แวะมาทักทายส่งกำลังใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ